มารู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนเพศตัวเองได้ คุณรู้ไหมคะว่าในมหาสมุทรมีปลาชนิดหนึ่งถ้าที่ผู้นำหายไป มันจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง จากตัวผู้กลายเป็นตัวเมีย และมันไม่ได้ใช้เวทมนต์ แต่มันคือแผนสำรองของธรรมชาติ ปลาตัวนั้นคือปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ พวกมันอยู่เป็นครอบครัวเล็กๆในดอกไม้ทะเล และในครอบครัวนี้มีลำดับที่ชัดเจนมาก ตัวใหญ่ที่สุดก็คือตัวเมีย ซึ่งเป็นหัวหน้าฝูง ตัวรองลงมาก็คือตัวผู้ ส่วนที่เหลือคือตัวผู้ที่ยังไม่พัฒนา และกติกาสำคัญก็คือ มีตัวเมียได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าวันหนึ่งตัวเมียหายไป ถูกนักล่ากินหรือเสียชีวิต สิ่งที่น่าทึ่งก็จะเกิดขึ้น ตัวผู้ที่ใหญ่ที่สุดจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่พฤติกรรม แต่รวมถึงร่างกาย ฮอร์โมน และอวัยวะสืบพันธุ์ ภายในไม่กี่สัปดาห์ มันจะกลายเป็นตัวเมียอย่างสมบูรณ์ และตัวผู้ลำดับถัดไปก็จะขยับขึ้นมาแทนที่ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการเปลี่ยนเพศตามลำดับ และปลาการ์ตูนก็เป็นแบบโพรทานดรอส คือเริ่มจากตัวผู้แล้วเปลี่ยนเป็นตัวเมีย ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความสับสน แต่เป็นกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอด เพราะในโลกทะเล ตัวเมียที่ตัวใหญ่สามารถวางไข่ได้มากกว่า เพิ่มโอกาสให้สายพันธุ์ไม่สูญพันธุ์ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทึ่งที่สุดคือ ปลาการ์ตูนทุกตัวเกิดมาเป็นตัวผู้ ธรรมชาติยังไม่ได้ตัดสินเพศสุดท้าย จนกว่าสถานการณ์จะบังคับให้ต้องตัดสินใจ มันคือความยืดหยุ่นที่มนุษย์ยังทำไม่ได้ และนี่คือเหตุผลที่ปลาการ์ตูนไม่ใช่แค่ปลาน่ารักจากการ์ตูนดัง แต่มันคือบทเรียนทางชีววิทยาที่บอกว่าธรรมชาติไม่เคยมองโลกแบบขาวดำ และการปรับตัวคือกุญแจของการอยู่รอด ถ้าคุณคิดว่ารู้จักปลาการ์ตูนดีแล้ว วันนี้คุณอาจเพิ่งรู้จักมันจริงๆ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ